มิลินมิลินรถไม่แรงเลย รถไม่แรงเลย
ไอ้เหี้ยก็เท่าเดิมอ่ะ
เล่นน่ะขอร้องนะไม่ต้องเกรงใจขอเต็มระบบชอบ
ชัดเลย
ไม่ชอบคนเกรงไม่ชอบคนเกรงใจอ่ะ
ไปไหนคะ
พี่โดนเตือนอีกแล้ว
หน้าแรงใช่ปะ
ขอเบาๆก่อนนะ
โอเคโอเค พี่เปาพี่เปาพี่เปา สวยไหมสว่างจ้าสีขาวสวยดีนะ
แพงตอนหมั่นไส้ใครสักคนเหรออ๋อ
ผมรอสูตรอยู่
กูรู้ละกูรู้ละ มันจะแพงก็ต่อเมื่อมันไม่ชอบกู
เที่ยงเที่ยงคืนพี่ไปใช่ปะเอ้ยสี่ทุ่ม
ไม่รู้อ่ะเรื่อย
ๆพี่ไม่ไปเก็บ airdrop ที่นู่นเหรอ
ๆไม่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  แพงแพงตอนเขาไม่ชอบกูแหละ อันนี้เหรอ อันนี้คืออะไรสายฟ้านี่คืออะไรน้อง
อันนี้เป็นคุกครับพี่
อ๋อโอเค
อันนี้เป็นคุกเวลาทำงานดำแต่ว่าถ้าปล้นอ่ะพี่ปล้นจะไปคุกใหญ่
ใช่มันไม่แพงหรอกเขาบอกว่ากูไอแฮปขายแพงแต่จริงแล้วพี่บอกว่าไม่แพงว่าพี่เช็คราคาตลอด
อันนี้จะเป็น พวกแบบสายไฟกับปูนนะพี่ โดนตรงนี้
มิลินพี่อยู่กับเอ้ยนะเอ้ย พี่เอ้ยกูเอ้ย เอ่อ
ลุง
ลุงเอ้ย อยู่กับอยู่กับสายฟ้าอยู่กับสายฟ้าสายฟ้าจะพาไปไหนไม่รู้อ่ะมิลินอยู่ไหนอ่ะ
อยู่แลม่วงเนี่ยบอกให้รอแลม่วงไปไหนนั่นเนี่ย
ไอสายฟ้ามันกลับไปแลนม่วงเลยมิลินจะมาด่ากู เออ เอาแป๊บนึงสิ ตอแหลไอ้ไม่ใช่ไอเสียไอไอไม่ใช่ตอแหล แหกปากแป๊บนึง ไอสายฟ้าพี่จะเรียกมันว่าอะไรดีเรียกว่าอะไรดี
เรียกใครอ่ะ
ไอมิลิน
ไม่เรียกว่าแฟนน้องไวและน้องมาวิน
มันเป็นแฟนใครนะมิลินมีแฟนด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะใครไม่รู้อ่ะให้แท็กสเปรย์มามันอ่ะ
แฟนไว้เหรอใช่
ไม่ไม่รู้อ่ะไม่รู้น่าจะไวมั้งแต่ว่า มันขอมันขอแท็กใครสักคนหนึ่งมา
แล้วไง
ได้ได้แล้วก็ได้แท็กมาใครให้มาไม่รู้ไม่รู้ว่าแม่ให้มาเปล่านะแต่ว่าเหมือน
เรียกแม่แหกปากดีกว่า
เด็กแหกปากเหรอ
แหกปากเด็กแหกปากเดี๋ยวไม่บอกอยู่แล้วนี่เหรออ๋อนี่
นี่ไง
ไป เออโอ้ไปแต่งตัวใหม่ได้ไหมอ่ะ ขอเออ ขอเออ
ไม่แต่งตัวใหม่ก็ได้งั้นอ่ะ
เอออุ้มไปสิอุ้มไป
ไหนวะ
พ่อพ่อ
เออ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 
ไม่ใครขี่ควายอ่ะ
ถ้าอยากได้กระบือนะ
พ่อหนูเองที่พ่อขี่อ่ะ
เจ้ามีกระบือให้ข้าสักตัวหรือไม่
แม่มีเพื่อนเป็นควายอ่ะใช่
นี่ควายเหรอ
มิลินมิลินมิลินแม่เขาขี่ทำไมมิลินมิลินให้เขาขี่ทำไมอ่ะ
คุกลมนะ
ให้ผมขี่ควายเหรอ
เออขี่เลย
ไอยพี่พี่พี่ควายควายไม่น่าสนใจพี่พี่หันหลังไปดูดิพี่
อันนี้เพื่อนเราเหรอลูก
โอ้ยอย่างนั้นทำไมคนเยอะจังเลยอ่ะแป๊บนึงนะ
ทำไมหน้าตาเหมือนมิลินจังเลย
อ้าวทำไมมึงพูดงี้อ่ะหน้าตาเหมือนพี่เปาไม่ใช่เหมือนกู
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
เปลี่ยนชุดเลยกูไปขี่ควายเนี่ย
อะไร
ขี่ควายก่อน
ขี่ยังไงเราก็กดขี่ขี่ยังไงเรา
อ้าวแล้วควายเหรอ
อ๋อนี่ไง
เป็นมอไซค์มันเป็นมอ
อ๋อเป็นมอไซค์
อุ้ย
เนี่ยพี่พี่พี่บิดเขาควาย
ผมมีนะว่าสโน
มอเอ้ยควายจะเด้งนะพี่
มันไม่ดีมั้งสัตว์ ไม่เอากูอายเขาอีก
มิลินไม่ขี่ควายเหรอ
ไม่เอาอ่ะหนูไม่อยากขี่พี่เปาอ่ะ
โอ้โหแรงเกินน้อง
มิลินมิลิน
แหกปาก
โกรธไหม
แรง
ซื้อซื้อ
ไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่โกรธกูจะได้เต็มที่ไม่ใช่หรอก
อะไร
ซื้อตัวเอง
มึงก็อุ้มกูไปสิ
กดอุ้มยังไงนะ F แล้ว F เก้า
เอฟเก้าโอ้
ไป
เจ้ามีนามว่าอะไรอย่างนั้นด้วย
ข้าเจ้า
อันนี้เพื่อนลูกเหรอใช่ปะ
เจ้าฆ่ากันเหรอ
ไปละไปละไปละ
ใช่แล้วเจ้าน่ะ
ข้ามีนามว่า เปาน่ะ
ปาวิวแชร์
คือรถรถรถข้าไม่ค่อยแรงเลยนะข้าต้องทำยังไงอย่างนั้นด้วย
โอ้เจ้าไปจ้าเลยเจ้าไปจ้าคนเดียวเลย จ้าจ้าจ้า
เจ้าต้องไปจ้าจ้าจ้า
จ้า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 เฮ้ยแกได้กลุ่มไปเล่นใหม่เหรอ
ใช่กูว่ายังไงอ่ะ
มิลินมิลินรถไม่แรงเลยรถไม่แรงเลย
ไอ้เหี้ยก็เท่าเดิมอ่ะไม่ทำทำไมอ่ะ
เพิ่งรู้เหรอไอ้โง่
เอ๊ะมึงก็ทำกล่องกูอ่ะ
หรือว่าโง่แต่ยังทำไม่เออหรือว่าเขาหล่อแต่ยังรักอะไร
พี่พี่เปาพี่เปา
เจ็บเลย
เราไม่ธรรมดาอยู่แล้วพี่ไม่ต้องลงนะ
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
อะไรวะ
ทำไมอ่ะ
มาขึ้นมา
เออ
เราเราจะ
จะบอกว่ามึงจะเอาเข้าไปอ่ะแล้วมึงจะเอาออกไงอ่ะ
เอาอีกละไอ้สายฟ้าเอาอีกละเอาอีกละไอ้เหี้ยชอบนะไอ้เรื่องแบบเนี้ยโอ้โหแล้วเออมึงก็ออกไงอ่ะสายฟ้าโอ้
ออกได้ออกได้ผมเข้าประจ
โอ้ยเขาสุดจังวะเฮ้ยแม่ง
ขอโทษ
พอดีว่าเปาวีลแชร์จะเอาวีลแชร์เข้าค่ะขอโทษนะขอโทษนะ
เฮ้ยมิดินมาพอดีเลยขอตังค์พันหนึ่งได้ไหมมิดิน
โอ้โหกู
เอ้ยอะไรเนี่ย
เป็นธนาคารเคลื่อนที่แล้วนะกระเป๋าอะไร
เฮ้ยมิดินเห็นคอมันขาดวะอันเนี้ย
เห็น
มันต้องใช้แขนอะไรวะ
กระเป๋าอะไรอ่ะกระเป๋าเยอะเหลือเกิน
ำมิมิลินมิลินถอดเกิบหน่อยถอดมิลินถอดเกิบหน่อย
ศูนย์เจ็ดต้องใช้แค่
อยู่กับแฟนเหรอโอ้ไม่ให้แล้วให้แฟนให้เดี๋ยว
พี่เปานี่ใช้
แฟนเพื่อน
ใช้เจ็ดเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดห้าสี่สอง
คืออะไรวะ
เสื้อเจ็ดแปดห้าไทโซ่
ไอ้โต้นี่ไงแสนห้าเพื่อน
เจ็ดแปดห้า
นี่ไงเจ็ดแปดห้าสี่สอง
มีตังค์เปลี่ยนแล้ว
เจ็ดแปดห้าเหรอ
เอ้ยเจ็ด
หาแต่งอะไร
เจ็ดเจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าแปดตอนนี้พี่
แต่งตัวเป็นอันนี้ไหม
อย่าเสือก
แต่งตัวเหยินน่ะ
มิลินมิลิน
สี่สองอ่านั่นแหละ
แล้วพี่อยู่แก๊งสว่างจ้าแต่เมื่อไหร่พี่อยู่แก๊งสว่างจ้าได้เหรอ
บังคับครับบังคับชั่วคราว
แปลก
แขนแขนสอง
ฮะ
แขน แขน ผมใช้แขนห้าสองอ่ะ ได้ถุงมือด้วย
มิลินมาไหมเนี่ย
มิลินมึงบัง
นี่มะ
ไม่บังรักเดียวใจเดียว
ไม่มึงอ่ะบังเขา
โหลครับพี่ลินบังครับ
ไม่บังก็บอกว่ารักเดียวใจเดียวเฮ้ย
บังครับบัง
อะไรนะ
บอกว่าไม่บัง
รักรักใครรักใครวะใจรักเดียวใจเดียวรักใครวะ
ไม่มีอะตอนเนี้ยไม่มีใครรักละ
สาธุสมพรปากเถอะสมน้ำหน้า
มึงจะยิงกูทำไมเนี่ยไอ้ฟ้า
มิลินอีกสี่คนเข้ามายังอ่ะ
ใส่เกาะอยู่ด้วย
ให้อันนี้ไปแล้ว
เปลี่ยนกางเกง
อ๋อพี่ควางคุยแล้วใช่ไหม
เออ
แล้วมิลินมาไหมเนี่ย
ยัง
มาเลย
นี่พี่เปาใส่ใส่รองเท้าแมวพี่
ยัง
รองเท้าอะไรน้องรองเท้า
รองรองเท้าหนึ่งสองหนึ่งพี่หนึ่งสองหนึ่ง
เดี๋ยวพาตี
บาง
โอ้ยัง
หนึ่งสองหนึ่งรองเท้าแมว อ่านั่นแหละ
แต่ก็แป๊บนึง
ตะโกน
ไป
ถุงเท้าอะถุงไอ้ไม่ไม่อยากใส่ถุงมืออ่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
นี่ไงได้ปะ
ได้ได้แล้วพี่ไม่ผูกไม่ผูก
ใช่หรอ
สวัสดีค่ะอันนี้พ่อ
โอเคได้ละได้ละได้ละ
ใช่เหรอพ่อไม่ดีเหรอ
ไปพี่ไป
ใช่
ไปเรียบร้อยละ
แล้วแฟนไม่ดีหน่อยมีไหม
มิลินอุ้ม
ไม่มีจริงเหรอ
แล้วกูใส่เสื้อเสื้อสว่างจ้าเหรอ
ก็อุ้มกูสิ
ใครอุ้ม
ไอ้เหี้ย
พี่ไง
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คนอื่นเขาเรียกพี่เปาพี่เปานับถือกูจะตายมีเด็กเวรนี่แหละเรียกกูนี่แหละไป
เข้ามาว่างงแล้วออกไงเนี่ยอันนี้
ตีปาก
เป่าวิวแชร์กูตีปากมึงเหมือนกัน
กูก็ตีปากมึงก็จะแหละ
กูตีปากมึงเหมือนกันแหละ
นี่ก็เบาๆ
อันนี้คืออะไร อันนี้คือไทยบุงเหรอครับเนี่ย
อยากตีปากเด็กว่ะใครมีมีโต้บ้างวะ
คนแก่ว่ะ
ใครมีอีโต้จะสับปากคนเนี่ยมีมีโต้ปะ
ไม่มีเลยพี่อีโต้โคตรแพงนะเซิร์ฟเนี้ย
มาเดี๋ยวบอกว่า
กูกูจะสับปากคนเนี่ยกูอยากสับปากคนที่ผ่านตอนเนี้ย
สับขาคนแก่ก่อน
เล่นน่ะ ขอร้องนะ ไม่ต้องเกรงใจ ขอเต็มระบบชอบ
ชัดเลย
ไม่ชอบคนเกรงไม่ชอบคนเกรงใจอ่ะนึกออกป่ะเวลาเล่นเวลาเล่นกับใครอ่ะเล่นสุดอ่ะไม่ต้องมานั่งคิดอย่างนู้นอย่างนี้หรอกไม่ต้องมาขอโทษทีหลังแดะขอสุดๆอ่ะได้ปะอยากเจ็บตัวอยากเสียใจอยากเสียน้ำตาขอสุดๆได้ปะขอสุดๆได้ปะกูอยากโดนอ่ะกูอยากโดนด่าจริงกูพร้อมลั่นอ่ะวันไหนกูลั่นกูลั่นได้หมดอ่ะโอ้ยเดี๋ยวกูตีปากจริงเลยเออ
ไอ้เหี้ยหัวแค่หรอก
มึงสิ
มึงสิ
มึงสิไอ้หัวชมพู่
หัวหมู
เฮ้ยมึงต้องอยู่ข้างกูสิ
เออ
เอาอะไร อ๋อเธอเธอเธอ
เอาไม่มีพวกเหรอเอาอยู่คนเดียวเหรอโอ้
โทษโทษ
โอ้โอ้ไม่มีแฟน
ไอ้ไว้ไอ้มาวินไอ้ขอแท็กสเปรย์ผู้ชาย
อ้าวพูดอย่างนี้ล่ะ
ไอ้ไว้
เอาให้กูด้วยความเต็มใจครับ
ทำไมอ่ะ
กับเพื่อน
ได้สเปรย์แล้วยังไงอ่ะได้ได้แล้วไงมันเป็นต้องเป็นแฟนเหรอหรือว่าไงอ่ะ
หนูกับเพื่อนหนูพี่ พี่อยากจะเจอไหมอ่ะ
คนไหนไว้เหรอ
อ๋อเปาวิวแชร์
บอกพี่แชบ
อยู่กับไอ้สายฟ้าเนี่ยอยู่ที่ไหนไม่รู้เนี่ย มองไม่เห็นทางเลย
ตามึงถ่วงไงตามึงบอดไง
อุ้มมาถูกแล้ว
อยู่อย่างนั้นดีแล้วจะได้ไม่มองไม่เห็นอะไรเออไอพวกจมอยู่กับอดีตมึงไม่มีสิทธิ์มองข้างหน้าหรอกมึงจมอยู่กับอดีตไป
เฮียไม่ได้สำรองแค่ไม่ได้สำคัญ
ไอ้เหี้ยอยากจะสำคัญแต่ก็ได้สำรองอยากสมหวังแล้วก็สมมุติไอ้เหี้ย
เอาเลยอย่างนี้กูเหมือนไม้แมงด่าไอ้เหี้ย มึงสะใจ มึงสะใจใช่ไหมล่ะมึงได้ด่ากูอ่ะฮะไอ้แก่หัวแก่
กูสะใจแล้วยังไงกูจะเอาอีโต้สับปากมึงด้วยมึงยังไม่หยุดพูดอ่ะ
จะเอาสตีนอุดปากมึง ไม่หยุดพูดสักทีเนี่ย
เอ้ยพี่เปา
เลยเหรอ
พี่พี่เปาส้นตีนอร่อยป่ะพี่ขาหมูอ่ะ
ไปไหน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 
ไปพาไปอุโมงค์
ไม่แล้วต้องต้องต้องรีอุ้มไอ้ไอ้ตัวไอ้นี่อยู่ป่ะไอ้ไอ้แหกปาก
รีอุ้มหน่อย
อุ้มมันต้องรีอุ้มให้มันน้องก่อนเดี๋ยวมันมองทางไม่เห็น โอ้ย ภาระชิบหาย กดยังไงนะเลือกอันไหนนะ
เอฟเก้า
แบกแบก
แบกใช่ไหมแบกใช่ไหมโอเค ได้ยังเห็นยัง
ไปเห็นแล้วมา
ไป เห็นยังเนี่ยเห็นแล้วหรอก็เหมือนเดิม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อโอเค
กี้มึงบั๊ก
เห็นว่าเขาไม่รักไง
ก็เหมือนมึงแหละเหี้ยไปทั่วมั่วไปหมด
เอ้า
เอาแล้วมิลินไม่มีแฟนเหรอเดี๋ยวคุยกันดีๆป่ะเราคุยกันดีๆป่ะ
ไม่มีอ่ะ
ทำไมไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีหนูไม่อยากรักใคร
เพราะอะไรอ่ะ
รักใครแล้วมึงเจ็บ
อ๋อกูหลอกไอ้เหี้ยกูไม่อยากคุยดีกับมึงหรอกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยพอกูแก้คุยดีคุยดีกูเสยไอ้เหี้ยกูหลอกกูหลอกด่ามึงเด็กเวนเด็กเป็ด
ไอ้ควายไอ้ควาย
มึงสิมึงสิมึงสิ เฮ้ยน้อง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 ไม่ได้แล้วพอแล้ว
อะไรเหี้ยมึง
ไม่ไม่อันนี้ซีเรียสแล้วพอแล้วเดี๋ยวเรา
เรื่องของมึงกูไม่ซีเรียสกับมึงแล้ว
ซีเรียสอันเนี้ย
ไม่ซีเรียสกูไม่อยากกูไม่อยากซีเรียส
ซีเรียสอะไรมีกินอะไรอาหารเช้า
แดกเหี้ยอะไรตอนสี่ทุ่มไอ้เหี้ย
ไม่เราจะไปไปอุโมงค์ทำไมอ่ะไอ้ไอ้สายฟ้าไปอุโมงค์ทำไมอ่ะ
พามิลินไปฆ่าหมกศพ
ฆ่าหมกศพเหี้ยอะไรไม่เอา
เออ ว่าทำไมน้องคนอย่างน้องมันแบบมันก็ร้องเพลงเพราะมันไม่มีแฟนวะสายฟ้า
ไม่มีใครเอา
หรอทำไมอ่ะมันไม่น่ารักหรอ
นี่ไงไฟมา
สายฟ้ามันจะมีผีบ้าง
สายฟ้าสายฟ้าสายฟ้ากูกูกลัวกูกลัว
สายฟ้า
ปล่อยมันไปนะ อย่าปล่อยกูนะแกล้ง
ไป
มึงเลือกเอาแล้วกันมึงจะเอาพี่เดี๋ยวเอาอะไรกูไม่มาเข้ามาหามึงอีกเลยนะแล้วมึงเล่นอย่างเงี้ยไอ้สายฟ้าไอ้เหี้ย
นี่ไงอ่า
สายฟ้า
ถอยก็ได้
เดี๋ยวมันออกไม่ได้
ออกได้ไอ้กูมาบ่อย
ไอ้เดี๋ยวมันตักปากถ้ำมันปิดเวลามึงไปลึกๆอ่ะมันออกไม่ได้
มันออกได้เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เถียงเถียงกูตลอดนี่ไอ้เหี้ยนี่
ลงนี้ได้ปะลงนี้ได้ปะลงนี้ได้ปะ
ลงทำไมปากถ้ำมันปิด
ว้าย
แล้วมึงไปกูทำไมล่ะไอ้แก เอากูไปด้วยสิ
มันไม่กลับมารับล่ะเดี๋ยวมันกลับมารับเดี๋ยวมันกลับมารับใจเย็น
มึงไปกูทำไมล่ะ
ใจเย็นเดี๋ยวมัน กลับมารับเดี๋ยวมันกลับมารับ ก็อยู่อย่างนี้แหละ เยอะกูต้องมาอยู่สองคนกับโดยลำพังกับไอ้ผู้หญิงปาก สว่างอย่างนี้เหรอวะ
กูก็ไม่อยากอยู่กับแก
กูอยาก
แชร์เหมือนกัน
ไม่อยากอยู่กับ
กูก็ไม่อยากอยู่
คิดอะไรก็ได้แล้วกูจะบอกให้นะอย่าสำคัญตัวเองเยอะไปเข้าใจยัง
เออคิดไปเองเหมือนกันนะคิดไปเยอะละ
ใช่อันนึงนะมันโทรมาละ ฮัลโหล สายฟ้า
ลงลงรถไปทำไมพี่
มึงขึ้นมาก่อนมึงมารับมึงมึงมึงอันนึงนะ มึงมารับ
กำลังไปกำลังไป
มารับพี่มารับพี่
กูได้ยินนะไอ้แก่
อะไรกูแค่บอกให้เฉยว่ามารับไม่เฉย
มึงอุ้มกูเดี๋ยวนี้เลย มึงอุ้มกู
ขอร้องกูดิขอร้องดิพูดดีๆดิ
กูไม่จำเป็นต้องขอร้องมึง
ขอร้องดิเอาพูดดีๆอ่ะพี่เปาขาพี่เปาขา
กูไม่ขอร้อง
พี่เปาขาเอาเร็วๆเร็ว
อยากไปมึงก็ไปเลยมึงอยากไปมึงก็ไปเลย
พูดเองนะ
เออพูดเองนะ
เสนอมาก็สนองอ่ะ
ไปเลยไปเลย
เสนอเสนอมาต้องสนองปะ
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
อ่ะกลับมาแล้วมิลิน เอ้า เอ้า
อ่ามารับแล้วมารับแล้วมารับแล้วเอาพูดดีๆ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 
ไม่พูดดีๆไม่พูดดี
ๆเอาพูดดีๆพูดดีๆจะเอาขึ้นรถเร็วๆพูดดีๆเลย พี่เอาเอาคำเดียวพี่พี่เปาคะอะไรอย่างเงี้ยได้
ไอ้แก่วีแชร์อุ้มกูเดี๋ยวนี้
โอ้โหพูดดีๆดีจะเอาขึ้นรถแล้วเนี่ยอีเอา มันยากตรงไหนเนี่ยแค่พูดดีๆ
ไม่
พูดดีๆจะเป็นไรอ่ะ
โอ้ยมึงไม่เหมาะสมกับการพูดดีๆ
โอ้โหคนอย่างมึงไม่เหมาะสมกับพูดดีๆอะไรแล้วพี่เปา
หลบหน่อยพี่เปาหลบหน่อย
เนี่ยอะไร
ทำทำไมวะกูไม่ขึ้นมึงก็จะให้กูขึ้นมึงเอายังไงกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยเล่นเหนือซะด้วยสัตว์เอาสะดวกซะด้วยสัตว์ไม่เป็นไรเราดิไม่เป็นไรนะมิลินขามึงชี้ฟ้าเลย
มึงเอาอุ้ม
เย็นป่ะเย็นป่ะมึงเย็นป่ะ
แล้วเขาก็หาว่าเป็นศพไอ้นี่
มึงก็ไม่ มึงก็ไม่ต้องกดเคสตอรี่อะไร
กด quest วันนี้มี story ไง
เออพี่ไม่มีที่ชุบนะไอ้ไอ้สายฟ้าชุบมันขึ้นมาไหมชุบน้ำมันขึ้นมาไหม
ได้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 
มี story กับมึงเนี้ยมึงเล่นอะไรกันเนี่ย
ไปชุบไปชุบไปชุบ
โอ้กูมีเอดีเนาะเนี่ยไม่มีเดี๋ยวก็ไปเอาที่ตู้ได้อยู่ดีแหละ
มึงจกกูมึงจกกูกูมี
ชุบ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 
กูไม่โจกเพราะกูก็มีอะไรของมึงมึงเป็นกูจนขนาดกูบอกว่าถ้าไม่มีก็ไปเอาที่ตู้อยู่ดีแหละไอ้เหี้ยบุญเหี้ยนักหนาวะเดี๋ยวกูเล่นเนิร์ดอีกรอบด้วย
ไม่มี สภาพ
เอาดิขอร้องดิ
ไม่
พูดดิ
ไม่
เอาพูดดีๆเร็วๆจะอุ้มแล้วจะได้ไป
ไม่
พี่เปาคะ
ไม่
อุ้มหนูขึ้นรถหน่อยค่ะ
ไม่กูยอมเดินซะดีกว่าจะต้องพูดดีๆกับคนนะมึงน่ะ
เรื่องของมึง
อ่ะเด็กมึงไปนะ
เอาไงล่ะเอาไงล่ะ
มึงก็ไปสิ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 
โอ้ยเหี้ยไลฟ์ไลฟ์โดนไลฟ์โดนเตะอีกแล้ว
ไม่ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรถเป็นอะไรไหมครับ
อ๋อไม่ได้เป็นไรค่ะพอดีไม่ได้เติมน้ำมันไดเกียว
โอเคครับก็เติมยังครับเนี่ย
อ๋อเติมเรียบร้อยแล้วค่ะพอดีใช้ได้แล้ว
อันนี้เติมของไดเกียวโดยเฉพาะเหรอครับ
ใช่ครับไดเกียวโดยเฉพาะเลย
ไปครับไปไปไอ้เขาเอือนแล้ว
แบกแบกพี่แบกแบกแบก
ไปไปเอื้อยไปโอ้ยข้าจะบอกโดนบอกดูนะเจ้า
มาเดียมา
ไอ้มิลิน
พี่ทีทอยไปไหนฮะ
พี่โดนเตือนอีกแล้ว
หน้าแรงใช่ปะ
ขอเบาๆก่อนนะ
โอเคโอเคพี่เปาพี่เปาพี่เปา
อะไร
วันวันนี้มีภารกิจพี่
กูโดนอีกแล้วกูโดน
ไปเป็นหมอหมอลำไป
อะไรกูโดนเตือนอะไรอีกนักหนาวะ
โดนจ้างมา
ต้องให้ต้องให้ต้องให้เขากดหัวใจให้เลอะ
หรอ
แต่มันก็หายใช่บอกให้คนในคนในนั้นเขากดหัวใจให้อ่ะมันจะหายไปเอง
เออหัวใจได้หัวใจได้หัวใจ
ไม่และคือประเด็นน่ะไอ้สายฟ้ามันถือไอ้นั่นไงโป้งๆกับถือไอ้เนี่ยไม้ไม้
เออ
ต้องอย่าตีต้องอย่าตี
เออฝากกดหัวใจฝากกดหัวใจ
อะไรคือโป้งโป้ง
โป้งโป้งไงพูดออกเป็นอันนั้นไม่ได้
อ่า
เออมันอย่าถืออย่าถือ
แล้วอะไรไม้ไม้
ก่อนเหรอโอ้ย
ไม้ไม้อย่าตีห้ามตี
ทำไมห้ามตี
ส่วนมากมันไม่ได้เป็นเรื่องคำพูดหรอก มันเห็นน้ำแดงไงน้ำแดงอ่ะ
ก็ก็เปลี่ยนให้จอยเป็นน้ำส้มดิ
อ้าวไอ้เหี้ยนี่มันเปลี่ยนได้มั้งไอ้สัตว์
เปลี่ยนได้ Nvidia Control ไง
ฝากกดหัวใจหน่อยนะครับ
ใช่เหรอ
จะได้รอดนะไม่อยากโดนแบนนะฝากกดหัวใจหน่อยนะ
เปลี่ยนได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าพูดไปก่อน
นะนะนะให้มันหายก่อนนะไม่อยากโดนแบนนะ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 ฝากกดหัวใจหน่อยนะครับนะครับนะไม่อยากโดนแบน
ป้าแป๊บนึงไปซื้อกล่องซ่อมก่อน
มีนะดอกของซ่องอ่ะรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม
บอกเขาละ
ดีได้ดีได้รู้และถ้าในฟาร์มและหิงปุงเด็กดีได้ดีได้รู้ตอนนั้นดาบดาบตรงนี้นะครับกับนอกาบนอกาบแล้วกาบลกไฟบอดไปเที่ยวในฟาร์มดีได้ดีได้รู้
โอ้ยกูอะไรอ่ะ
ไอ้เฮียอะไรนักหนาวะฮะ
อะไรอะไรอะไร
นู่นอะไรนู่นอะไรโอ้ยนี่สามสิบเอ็มไปหาซื้อเอานะขายแท็กสเปรย์ซื้อมา
นี่ไหนวะ
นู่นน่ะ
ครับ
ครับผม
บอลเลอร์บอลเลอร์นี่เป็นรถโลใช่ไหมพี่
ใช่ครับสองร้อยห้าสองร้อยห้าสิบโลครับ
น่าจะ
ห้า เอ็ม ครับ
ไม่รู้นะ
อีเอ็มนะ
อ๋อมันเติม
สี่ห้า เอ็ม
แรงไหม
พี่ปอต้องไลฟ์ใน TikTok
ก็ปกติอะเบา
ถ้าไม่ work เดี๋ยวจะไปเกมผีแล้วนะ
รถไต่เขาก็ได้อยู่แต่